พระมหาไพรวัลย์ เตรียมสึก เรียกว่าเป็นที่พูดถึงในโซเชียลอยู่ไม่น้อยเมื่อพระมหาไพรวัลย์ได้ออกมาไลฟ์สดเตรียมสละสมณเพศโดยพระมหาไพรวัลย์ได้เผยว่ายืนยันตรงนี้พูดด้วยคำสัตย์ตรงนี้ณวินาทีนี้ยืนยันอีกครั้งว่าถ้าเจ้าพระคุณอาจารย์พระราชปัญญาสุธีไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองอาตมาภาพพระมหาไพรวัลย์ขอลาสิกขาไปอยู่กับโยมอาตมาเคยพูดแล้วว่าอาตมาห่วงโยมตอนนี้โยมแม่ทำคีโมอยู่ซึ่งโรคมะเร็งเราก็รู้ว่าน้อยนักที่จะรักษาหายขาดถ้าโยมแม่อาตมามีบุญรักษาหายขาดก็ดีไปถือว่าเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยรักษาคุ้มครองก็ดีไปแต่ถ้าท่านไม่หายก็เท่ากับว่าอาตมามีเวลาเหลือน้อยเต็มทีที่จะได้อยู่กับท่านดูแลท่านแล้วอาตมามีทางเลือกไม่มากอาตมาเป็นลูกชายคนเดียวหากสละสมณเพศแล้วก็จะขอกลับไปดูแลแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งและจะทำประโยชน์ในฐานะฆราวาสยืนยันว่าจะไม่ย้ายไปอยู่วัดอื่นเพราะไม่ใช่วิธีรักษาความเป็นธรรมให้พระราชปัญญาสุธีเหตุที่ร่ำไห้นั้นเนื่องจากนึกถึงความหลังสมัยบวชเป็นเณรได้กอดแม่ครั้งสุดท้ายวันนี้ดีใจที่ได้พูดในสิ่งที่อยากพูดทั้งหมดแล้วถ้าสึกแล้วก็จะกลับบ้านไม่อยากประกอบอาชีพที่ไหนอาจอยู่บ้านทำการเกษตรหรือหารายได้ผ่านช่องทางออนไลน์แทนซึ่งหลังจากที่พระมหาไพรวัลย์ได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยต่อพระมหาไพรวัลย์ยังได้ออกมาโพสต์ข้อความด้วยว่าชีวิตคือความคุ้มค่าและคุ้มค่าอย่างไม่มีข้อแม้หรือเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทหรือสถานะแบบไหนมันก็คือชีวิตคือความมีศักดิ์ศรีและงดงามอย่างเท่าๆกันจะอยู่อย่างไรไม่สำคัญเลยนะไม่สำคัญเท่ากับว่าสถานะที่เราอยู่นั้นเราพึงใจสมัครใจหรือสามารถกำหนดมันได้ตามอย่างที่เจตจำนงในใจของเราเรียกร้องต้องการหรือเปล่าปลอแท้จริงแล้วมากกว่าการตอบคำถามคนอื่นเราควรตอบคำถามตัวเองให้มากๆว่าก่อนที่จะตายลงในไม่ช้าทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกันเพื่อตัวเราเพื่อคนที่รักหรือเพื่ออะไรขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ